เดี๋ยวหนูขอพูดสักนิดนึงนะคะ
อ่ะเชิญครับ
วันนี้เมื่อตอนเย็นนะคะในรายการดวลเพลงชิงทุน
โอ้โห ต้องใส่แว่น
หนูพลาดเองนะคะ
อ๋อ
หนูต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆนะคะขอโทษแม่ๆสำหรับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ หนูเสียใจมากๆเลยนะคะที่หนูผิดพลาด แล้วก็ทำให้พ่อพ่อแม่ๆนะคะผิดหวัง
หนูดังแล้วนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
หนูก็สัญญาว่านะคะต่อจากนี้ไปหนูจะเป็นเด็กดีนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียน ให้ถึงมากที่สุดนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือหนูจะร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม นี่ฮะลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมที่ทุกท่านให้การตอบรับแล้วก็มอบให้น้องเข้าสู่ห้องหัวใจกับทุกท่านนะครับ วันนี้หลายๆบทเพลงที่นำมามอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมถือว่าน้องมอบความสุขให้กับทุกท่านบทเพลงต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ค่ะ